สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ JS100 Next ทุกท่านอยู่กับฝนศศยมนเทพกุญชรค่ะ ตอนเด็กๆ ทุกคนเคยจินตนาการสร้างบ้านจากกล่องนมกันไหมคะ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยสามารถเป็นไปได้จริงๆแล้วค่ะ จากนวัตกรรม Upcycle นะคะ EnviroBoard ที่ทำมาจากกล่องนมถึง 99.99% จากทาง Remat Solution อะไรที่ไม้อัดทำได้ EnviroBoard จากกล่องนมนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะวันนี้ไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะคะ จากคุณเพรส ธนัชพร พิทักษากร จาก Remat Solution กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพรส
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่คุณเพรสจาก Remat Solution นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยที่มาร่วมออกรายการ JS100 Next กับฝนในวันนี้นะคะ ค่ะ งั้นคำถามแรกที่ฝนอยากจะทำความเข้าใจก่อนแล้วก็คิดว่าคนดูก็อยากรู้ด้วยว่าไอ้เจ้า EnviroBoard อันเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันคืออะไรอยากให้คุณเพรสอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ EnviroBoard ก็คือเป็นแผ่น composite board ที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อที่แบบมีจุดประสงค์ที่จะให้ใช้ทดแทนไม้อัดค่ะ ซึ่งจะผลิตจากกล่องเครื่องดื่ม UHT ที่เราดื่มกัน ถึง 99.99% ค่ะ โดยที่เราไม่ได้ใส่สารเคมีหรือว่าใส่สารฟอร์มาลดีไฮด์เข้าไปในกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยต่อทั้งผู้ใช้งานเอง พี่ๆในรายการผลิต และก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
งั้น ตอนนี้เท่าที่ฟังคือมีหลายประเด็นมากที่น่าสนใจ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยว่า จากวัสดุที่เราสามารถจริงๆแล้วนำมา รีไซเคิล หรือ upcycle ได้อะค่ะ ในวัสดุเหล่านั้นทำไมทาง Remat Solution ถึงเลือกเป็นกล่อง UHT หรือว่ากล่องนมคะ อันนี้คุณเฟรชชอบดื่มนมอยู่ด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหมคะ
จริงๆต้องอ้างถึงธุรกิจของที่บ้านธุรกิจแรกก่อนค่ะ คือที่บ้านเรา
อ๋อค่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัวที่ทำเกี่ยวกับกระดาษอยู่แล้วค่ะ ก็คือเราจะให้บริการเกี่ยวกับกระดาษ แล้วก็ เป็นการซื้อขายกระดาษ แต่ว่ากระดาษที่เรา ซื้อขายหรือว่าให้บริการนะคะ จะเป็นกระดาษที่เหลือจากอุตสาหกรรม อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ ก็คือพวกกระดาษที่ข่าวหมดอายุแล้ว หรือว่าจะเป็นกระดาษปลายม้วนที่เหลือจากการเดินกล่องลูกฟูกอะค่ะ เราก็จะให้บริการในการต่อจากลูกเล็กเป็นลูกใหญ่ ให้ลูกค้าสามารถนำเข้าไปในใช้ รายอุตสาหกรรมรายการผลิตได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราก็ซื้อมาตัดเป็นขนาดอะค่ะส่วนแกนตรงกลางที่เราได้มาเราก็นำมาตัดเป็นไซส์แล้วก็ส่งให้โรงที่ผลิตกระดาษทีหนึ่งให้เขาสามารถนำไปใช้ได้อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ถือว่าเรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญทางด้านกระดาษเราก็เลย อยากจะหาวัสดุหนึ่งที่ นำมาผลิตเป็นสินค้า upcycle ซึ่งยังอยู่ในความชำนาญของเราอยู่อะค่ะก็คือกระดาษเสร็จแล้วคุณพ่อก็เลยเจอตัวกล่องเครื่องดื่มตัวนี้ค่ะว่ามันเป็นวัสดุที่มันมีหลายๆวัสดุรวมกันหรือเราเรียกว่า multi layer waste เพราะว่า
อืม
ตัวกล่องเครื่องดื่ม UHT เนี่ยค่ะมันประกอบไปด้วยกระดาษแล้วก็พลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ค่ะซึ่งเราจะ แยกในชีวิตประจำวันได้ยากมากๆไม่เหมือนพวกกระป๋อง ที่เราดื่มกันหรือว่าขวดน้ำอะค่ะคุณพ่อก็เลยสนใจในตัวนี้แล้วยิ่งมันมีหลายๆองค์ประกอบรวมกันนะคะ
อืม
เวลาเรานำมาอัดร้อน องค์ประกอบของมันส่วนประกอบของมันก็ทำให้มันเป็นแผ่นได้โดยที่แบบเราไม่ต้อง ผสมกาวหรือว่าสารเคมีเพิ่มลงไปในกระบวนการผลิตเลยค่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วในขั้นตอนการทำอะคือเราไม่ได้แยกจากกล่องนมออกเป็นกระดาษอลูมิเนียมคือใช้รวมหมดเลยโดยผ่านวิธีการใช้ความร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอมันมีวัสดุอื่นๆตรงเนี้ยมันทำให้อย่างที่คุณเพรสบอกตอนแรกเนาะว่าคือ 99.99% คือสามารถใช้อันนี้ได้เลยครบจบที่วัสดุนี้เนาะ
ค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นเวอร์ชันแรกของเราในอนาคตเราอาจจะมี additive หรือว่าตัวอื่นผสมเข้าไปอีกแต่ว่าเราก็จะ
อืม
คงคอนเซ็ปต์ของเราก็คือไม่มีสารเคมีแล้วก็พยายามจะไม่ผสมกาวเข้าไปค่ะ
อืมสารเคมีที่ว่าอันเนี้ยคือฟอร์มาลดีไฮด์ใช่ไหมคะที่ปกติแล้วในอุตสาหกรรมไม้อัดจะใช้กันเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วอันนี้คือในฐานะมุมผู้บริโภคอะค่ะสารตรงเนี้ยมันมีความอันตรายยังไงต่อสุขภาพเราบ้างคะคุณเพรส
จริงๆสารตัวนี้มันเป็นสารระเหยอะค่ะซึ่งมันก็จะเอฟเฟกต์ในระยะยาวอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องการหายใจเข้าไปอาจจะมีเอฟเฟกต์ในทางด้านมะเร็งค่ะ
อืม อา
ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีไอ้ตัวที่มันเป็น E0 ขึ้นมาแต่ว่า ในความคิดเพชรคือถ้าไม่ผสมไปมันก็ค่อนข้างจะดีกว่าค่ะ
อืมอืมก็คือหมายถึงว่าที่คุณเพชรพูดคือปกติแล้วไม้อัดมันจะมีสารนี้แต่ว่าณทุกวันเนี้ยเขาก็มีการพัฒนาต่างๆแหละแต่ว่าก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมการใช้ที่มาจากกล่องนมตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นอีก solution หนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะตามชื่อบริษัทเลยนะคะ Remax Solution อืมใช่ค่ะงั้นพูดถึงในแง่ของการใช้งานว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดในแง่การใช้งานสมมุติฝนเป็นลูกค้าจะซื้อไปใช้ต่อมันมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ
ใช่ อ่าจริงๆพอมันผลิตมาเพื่อทดแทนไม้อัดอะค่ะการใช้งานเขาอะค่อนข้างจะหลากหลายสามารถใช้ในการก่อสร้างก็ได้เฟอร์นิเจอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็นการตกแต่งอะไรก็ได้ด้วยลวดลายของเขาที่มีสีสันอยู่แล้วแล้วก็มีลวดลายอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
น้ำหนักของเขาอะจะค่อนข้างเยอะกว่าตัวไม้อัดเพราะว่าด้วยความที่เราเอาความร้อนแล้วก็แรงอัดอะค่ะอัดเขาเข้าไปให้มันแน่นเพราะฉะนั้น ตัวประสานของเขาก็คือความแน่นแล้วก็ตัวพลาสติกที่อยู่ในกล่องเครื่องดื่มอะค่ะก็เลยมีความแน่นมากกว่าแล้วก็มีความหนักมากกว่าแต่ว่าในทางกลับกันก็คือสามารถทนความชื้นได้ค่อนข้างสูงค่ะ
อืม คือข้อดีคือทนความชื้นสูงได้แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของน้ำหนักที่เยอะหน่อยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้กระทบมากไหมคะก็คืออาจจะแค่กระทบในเรื่องของขั้นตอนต่างๆเท่านั้นเองเนาะแล้วถ้าเกิดว่าในแง่อายุการใช้งานล่ะคะคุณเพรส
อายุการใช้งานจริงๆ จะเกี่ยวกับ การดูแลรักษาหรือว่าวิธีการใช้งานหรือว่าการเคลือบของลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าแนะให้แนะนำเราก็จะแนะนำให้ใช้ภายในหรือว่ากึ่งภายนอกมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะทนความชื้นสูงแต่ว่ามันไม่ใช่วัสดุที่แบบว่า สามารถใช้งานภายนอกได้100%น่ะค่ะหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการจะใช้งานภายนอกเราก็จะแนะนำให้ทาตัวน้ำยากันซึม cover เขาเข้าไปอะค่ะซึ่งถ้าเป็นการมีการทาน้ำยากันซึมและใช้ภายนอกอะค่ะจะใช้ได้มากกว่า2ปีค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นคุณลูกค้าก็อาจจะนำไอ้ตัวน้ำยากันซึมอะมาเคลือบใหม่ได้เรื่อยๆเพื่อยืดอายุการใช้งานค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในงานเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะมีการปิดผิวอีกหลายๆแบบอย่างเช่นการลามิเนตหรือว่าการ high gloss หรือการเคลือบด้วยตัวโพลียูรีเทนนะคะตัวนั้นก็จะสามารถใช้ได้เทียบเท่ากับตัว เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปที่เคลือบ ในวิธีการเคลือบผิวเดียวกันเลยค่ะ
อืมแปลว่าปกติแล้วส่วนมากคนที่ซื้อไปใช้ต่อน่ะส่วนมากคือเอาไปใช้เป็นเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะมีลวดลายของเขาที่ฝนเคยเห็นรูปอยู่ก็คือสวยน่ารักมากมีสีๆอยู่แล้วด้วยแล้วก็อาจจะเป็นผนังภายในเพราะว่านอกจากนี้คือเคยเจอว่ามันกันกักเก็บเสียงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จะช่วยเรื่องการเก็บเสียงได้ดีค่อนข้างดีอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เราต้องการที่จะไม่อยากให้เสียงออกไปรบกวนข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใช้ได้แต่ว่าไม่ใช่วัสดุที่เป็นฉนวนกันเสียงค่ะเพราะฉะนั้นพอวัสดุตัวเนี้ยเอามาทำเป็นลำโพงมันก็จะแบบมีแบบให้เสียงที่จะค่อนข้างดีกว่าด้วยค่ะ
อืม ยังไงนะคะหมายถึงว่าสามารถเอาไปทำเป็นลำโพงได้ด้วยเหรอคะตัว
ใช่
นี้
ใช่ค่ะเหมือนไม้อัดเลยเพราะส่วนใหญ่จริงๆลำโพงก็มีส่วนประกอบที่ทำจากไม้อัดอะค่ะ ของเราก็
อืมๆ
ถ้าใช้ในแทนในส่วนของไม้อัดอะค่ะในการทำลำโพงด้วยความที่เขาสามารถกันเสียงได้ดีกักเก็บเสียงได้ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้เสียงที่แบบออกมาจากลำโพงอะค่ะที่ค่อนข้างดีด้วย
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าฝนให้คุณเพรส list อาจจะเป็น top 3ในสิ่งที่ลูกค้าซื้อแล้วไปใช้ต่อมากที่สุดอาจจะเป็นในแง่ลักษณะไหนคะ
ถ้าลูกค้านำไปใช้เยอะๆอะค่ะก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เป็นการตกแต่งภายในแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก การก่อสร้างหรือว่ามีการใช้งานอื่นๆอย่างเช่นเอาไปทำถ้วยรางวัลหรือว่าเป็นกล่องรับบริจาคอะค่ะแต่ว่าในตัวของเพชรเองอะเพชรอยากมุ่งเน้นไปทางด้านเฟอร์นิเจอร์มากกว่าหรือว่าการตกแต่งภายในมากกว่าเพราะว่าอายุของผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้อะค่ะมันจะยาวกว่า คือถ้าเป็นก่อสร้างเนี่ยเขาสามารถใช้ซ้ำได้ก็จริงแต่ว่าอายุการใช้งานก็แค่1ปีแล้วก็ แบบ นำไปทิ้งเป็นขยะเหมือนเดิมประมาณเนี้ยค่ะ
อืมค่ะพูดถึงราคาบ้างคุณเพรสอยากรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นราคาของตัว EnviroBoard อันเนี้ยต่างกับราคาตลาดไม้อัดทั่วๆไปแค่ไหนคะ
ตอนนี้เรามีการที่จะเหมือนอยากจะปรับราคาตอนแรกราคาของเราอะค่ะจะอยู่ระหว่างตัวไม้เขียว HMR คือไม้
อืม
ที่แบบเขาผสมสารกันชื้นลงไปที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ค่ะ
กับตัว MDF ของเราจะอยู่ตรงกลางค่ะแต่ว่าตอนนี้เราจะ up price ขึ้นไปให้มันสูงกว่าตัว HMR ด้วยเพราะว่า เรา มีต้นทุนค่อนข้างสูงด้วยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม้ของเราเป็นไม้ที่แบบเป็นไม้อัดรีไซเคิลที่แบบเราแบบ เทียบคุณสมบัติกับตัว HMR ได้แต่ว่าในเรื่องวัสดุที่เรานำมาใช้งานนะคะมันน่าจะเทียบกันไม่ได้ ในเชิงของคุณค่าค่ะ
อืมคือแปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะมี vision เดียวกันมีวิสัยทัศน์หรือว่าซื้อไปเพื่อที่จะไปองค์กรทำ CSR ต่างๆหรือว่ามีจุดประสงค์ที่อยากจะรักโลกเหมือนกันเนี่ยก็คือเป็น price ที่เขาก็ ยินดีที่จะจ่ายเหมือนกันนะตรงนี้เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพอะมันก็ดีพอๆกับที่อยู่ในตลาดพื้นที่ทั่วไปเลยในการใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วฝนอยากจะถามเรื่องของในแง่การลดขยะนิดนึงว่าศักยภาพในการที่ตั้งแต่ทำมาค่ะอันเนี้ยคือมีข้อมูลในเรื่องของการลดขยะในโลกนี้ยังไงบ้าง
จริงๆ เราจะได้รับวัตถุดิบอะค่ะเข้ามา ทุกปีคือต้องแจ้งก่อนว่าวัตถุดิบที่เราได้รับมาค่ะมันเป็นเวสจากทางโรงงานด้วย ค่ะก็คือเราจะได้รับมาทุกๆปี100-200ตันซึ่งเราก็
ค่ะ
ใช้หมด แบบทุกปีหรือว่าจะเป็นเวลา1ปีครึ่งอะค่ะแต่ว่าเฉลี่ยก็คือประมาณ 50-80 ตันต่อปีค่ะสำหรับตัวกล่องเครื่องดื่มที่มาจากตัวโรงงานนะคะแล้วก็ที่เราใช้จากโรงงานก่อนนะคะเพราะว่า ในด้านความสะอาดด้วยความชื้นของวัตถุดิบที่เราได้มาด้วยจะค่อนข้างดีกว่าชุมชน แต่ว่าถ้ามาจากชุมชนเราสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้ค่ะในกรณีที่มีการจัดเก็บที่ค่อนข้างแบบมีประสิทธิภาพอย่างเช่น สามารถควบคุมคุณภาพเรื่องความชื้นแล้วก็ความสะอาดได้แล้วก็สามารถใช้ได้แต่ว่าการที่เรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
ยอดขายเราไม่ได้เยอะ ในช่วงแรกๆอะค่ะยอดขายไม่ได้เยอะด้วยแล้วก็การจัดเก็บเราตอนแรกที่เราจัดเก็บมามันยัง
ค่ะ อืม
control คุณภาพไม่ได้ค่ะ
อืมค่ะสุดท้ายเลยนะคะอยากจะทราบว่าพอไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนที่เราใช้กันไปจนสุดท้ายแล้วมันเสื่อมสภาพลงอันนี้หลังจากนั้นน่ะค่ะตัว EnviroBoard จริงๆแล้วคือกลับสู่กองขยะเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีที่อื่นที่ให้ไปเพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆ กลับไปที่ตอนแรกเลยก็คือตัวกล่องเครื่องดื่มอะค่ะมันทำมาจากกระดาษแล้วก็ฟอยล์แล้วก็พลาสติกซึ่งมันสามารถนำไปเผาเป็นขยะพลังงานได้เพราะฉะนั้นก็สามารถมันเป็น
อืม
end of life cycle อะค่ะไม่ใช่เป็น circular ก็คือสามารถนำไปส่งทำเป็นขยะพลังงานได้ค่ะ
อืม อาก็คือทั้งเริ่มทั้งตอนจบก็คือ sustainable จริงๆเลย ค่ะงั้นเดินทางมาสู่คำถามสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณเพรสพูดอะไรกับคนที่รับชมรายการนี้อยู่ได้เนี่ยคุณเพรสอยากจะบอกอะไรพวกเขาคะ
ค่ะก็ขอฝากธุรกิจวัสดุทดแทนไม้จากกล่องเครื่องดื่ม EnviroBoard ของเราถึงผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอยากให้ลองเปิดใจมาใช้กันลองทดลองวัสดุใหม่ๆที่ทำจากวัสดุรักโลกค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงเรื่องการแยกขยะในชีวิตประจำวันเพราะว่าจริงๆการแยกขยะมันก็เป็นกิจวัตรแล้วก็เป็นความรับผิดชอบของเราทุกๆคนค่ะ
ได้ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการ JS100 Next วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของ EnviroBoard ค่ะไม้อัดที่ทำมาจากกล่องนม 99.99% นะคะต้องบอกว่าทั้งดีไซน์เนี่ยก็สวยงามน่ารักแล้วก็รักโลกตั้งแต่ต้นไปจนจบ Life Cycle ของผลิตภัณฑ์เลยในสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันได้ในวันเสาร์หน้าวันนี้ฝนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ